ครับบทที่ 2 จากที่ผมเกริ่นไปแล้วในบทที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของข้อมูลและคณิตศาสตร์นะครับในคอมพิวเตอร์ มีหัวข้อรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือ เราจะเริ่มด้วยข้อมูลพื้นฐานชนิดต่างๆในภาษา C นะ หรือ C++ นะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้กับ โครงสร้าง Data Structure นะครับ ชนิด อื่นๆต่อไปนะ ต่อไปก็คือเราจะลงรายละเอียด นะครับว่าข้อมูลพื้นฐานนั้นแบ่งเป็นเลขจำนวนเต็มฐาน 2 แบ่งเป็นเลข ทศนิยมฐาน 2 ชนิดจุดลอยตัวมาตรฐาน IEEE 754 นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าใจ เลขจำนวน เลขทศนิยมฐาน 2 เนี่ย นะ IEEE 754 เราก็ต้องเข้าใจ ชนิดจุดลอยตัวแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ชนิดจุดคงที่หรือนะครับซึ่งในเล่มผมเปลี่ยนไปใช้คำว่าจุดตรึง นะครับ งั้นการที่เราจะเข้าใจ เลขทศนิยมฐาน 2 ชนิดต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะต้องเข้าใจคณิตศาสตร์พื้นฐานของเลขจำนวนเต็มฐาน 2 ด้วย นะครับเมื่อเราเข้าใจ ครบหมดแล้วนะครับหัวข้อสุดท้ายก็คือเลข ตัวอักษรนะครับเราจะเอาเลขฐาน 2 นะครับมาแทน ตัวอักษร นะซึ่งสิ่งมาตรฐานที่พวกเรารู้จักกันแล้วก็คือ ASCII นะครับและที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ Unicode นะครับ งั้นเราก็จะไปต่อสไลด์ที่ 3 กันเลย นะ ข้อมูลพื้นฐานชนิดต่างๆในภาษา C และ C++ เนี่ย นะครับก็จะประกอบไปด้วย ที่ผม ตีเส้น นะคล่อมเอาไว้นะครับปิดเอาไว้แต่ละนั้นมันจะกำหนดจากความยาว นะครับ8 บิต 16 บิต 32 บิต 64 บิต นะครับทุกตัวในนี้เป็นเลข จำนวนเต็มจนตนะครับผมย่อว่าจนต เลขจำนวนเต็มฐาน 2 ส่วน 2 ชนิดสุดท้ายเป็นเลข ทศนิยม นะครับซึ่งเรา เรียกง่ายๆว่า real number นะครับแต่ มันไม่ใช่ real number ที่แท้จริงมันแค่ประมาณ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมว่าทำไมถึงแค่ว่าประมาณนะครับ อ่ะตอนนี้ มาดูว่าในเลขทศนิยมเนี่ยก็จะมี 2 ความยาว นะครับ ก็คือ 32 และ 64 บิต นะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมภาษาเหล่านี้เราก็ประกาศมันว่าเป็น float หรือ double นะครับ ในตัวแปรชนิด float เนี่ย ด้วยความยาวที่น้อยกว่า ก็เลยแทนค่าตัวเลข ได้ ไม่มากเท่า เห็นไหมครับ ได้น้อยกว่า นะครับ ค่าต่ำสุด นะครับ ก็คือ 2 ยกกำลังลบ 126 ในขณะที่ถ้าเป็น double ค่าต่ำสุดคือ 2 ยกกำลังลบ 1023 นะคำถามก็คือทำไมต้องใช้เลขน้อยแบบนี้ นะครับ เราต้องใช้คำนวณอะไรที่เป็นตัวเลขน้อยๆ แบบนี้เหรอคำตอบก็คือใช่นะครับ เป็นการคำนวณทาง วิทยาศาสตร์ นะครับ ทางวิทยาศาสตร์ นะในวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะที่พวกเราเคยเรียนมาเนี่ยนะครับ ตัวเลขเหล่านี้ ก็เอาไปใช้คำนวณได้ นะครับ และค่าสูงสุด ก็คือ 2 ยกกำลัง 127 ในขณะที่ double สูงถึง 2 ยกกำลัง 1022 นี่ก็เป็นเหตุผลเช่นเดียวกัน นะครับ โอเคงั้น เมื่อเราแปลงจากเลขฐาน 2 ตรงนี้ให้กลายเป็นเลขฐาน 10นะเราก็จะเห็นชัดขึ้นว่า ค่าสูงสุดคือ 10 ยกกำลัง 38 ในขณะที่ค่าสูงสุดคือ 10 ยกกำลัง 88 นะครับงั้นถ้ามากกว่านี้ นะก็คือ float ก็จะมองเป็นบวกลบ infinity ถ้ามากกว่านี้ float ก็จะdouble ก็จะมองเป็น บวกลบ infinity นะครับ นี่ก็คือ ประโยชน์ของการใช้เลข float และ double นะต่อมาก็คือ ย้อนกลับไปในเรื่องของเลขจำนวนเต็ม นะครับ เราก็จะมี สองชนิดหลักๆ ก็คือ unsigned แล้วก็ signed เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีคำว่า unsigned นำหน้านั่นหมายความว่ามันคือเลข signed นะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดในสไลด์ถัดๆไป โอเคนะครับ